รื้อทำไมกำแพงเมืองและประตูเมืองเก่าสงขลา เมืองสงขลาฝั่งบ่อยาง มีภูมิประเทศเป็นแหลมทราย ชัยภูมิเป็นที่ราบไม่มีแนวภูเขาเป็นป้อมปราการเหมือนเมืองสงขลาฝั่งหัวเขาแดงและเมืองสงขลาฝั่งแหลมสน จึงจำเป็นต้องสร้างกำแพงเมือง ป้อม และประตู กำแพงเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก่อด้วยหินศิลาแดงสอปูน สูง ห้าจุดห้า เมตร หนา สี่ เมตร ส่วนความด้านทิศเหนือ สี่ร้อย เมตร ทิศใต้ ยาว ห้าร้อย เมตร ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกยาว หนึ่งพันสองร้อย เมตร รวมทั้งสี่ด้านยาวประมาณ สามพันสามร้อย เมตร มีป้อมแปดป้อม และสิบประตู โดยได้รับแบบสถาปัตยกรรมแบบจีน หินแดงถือเป็นวัสดุหลักที่ใช้ในการก่อสร้างได้ขนย้ายมาจากเมืองสงขลาฝั่งหัวเขาแดง บนกำแพงประดับประดาด้วยอิฐโบราณนำมาจากประเทศจีน กำแพงเมืองสงขลาเริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือประมาณเมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ปีก่อน กำแพงเมืองสงขลาสร้างขึ้นเพื่อไว้รองรับการทำสงครามจากรอบทิศ ในการสร้างกำแพงเมืองสงขลาคาดว่าใช้คนสงขลาในการสร้างกำแพงประมาณ สามพัน คน และสงขลากำกับให้หัวข้อเมืองมลายูอีกเจ็ดหัวเมือง ประมาณ สี่พัน คน รวมเป็น เจ็ดพัน คน เมืองสงขลาก็ยังสร้างไม่เสร็จ ตอนนั้นได้มีการเกณฑ์กองทัพหลวงจากกรุงเทพมาประมาณ หกพัน คน เพื่อเข้ามารบกับไทยบุรี แล้วยังมีกองทัพจากหัวเมืองหลายทาง ซึ่งประกอบด้วยกองทัพเพชรบุรี ราชบุรี มีนบุรี ปราณบุรี ชุมพร ไชยา ประมาณ ห้าพัน คน โดยกองทัพมาประชุมกันที่สงขลาแล้วได้มีการสั่งจากกรุงเทพมาว่าถ้าจำเป็นก็ให้อาศัยแรงงานกองทัพช่วยทำให้เสร็จ ซึ่งก่อนจะมีการสร้างกำแพงเมืองสงขลาได้มีผู้คนอาศัยอยู่บริเวณนั้นมากันก่อน แล้วได้ทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้ใต้กำแพงเมือง หลังผ่านไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีจึงมีการขุดพบเจอว่ามีกำแพงเมืองแล้วด้านล่างกำแพงเมืองนั้นก็จะมีข้าวของเครื่องใช้เศษอาหารต่างๆ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีคนอาศัยอยู่ตั้งแต่อยุธยาตอนปลาย ซึ่งปัจจุบันนี้กำแพงเมืองสงขลาบางส่วนได้มีการรื้อออกไปแล้ว เนื่องจากต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่เจ็ด บ้านเมืองเริ่มมีการขยายทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ด้านประชากรและความสำคัญของกำแพงเมืองเริ่มลดลง ไม่มีความจำเป็นเพราะบทบาทหน้าที่ของกำแพงเมืองเก่าคือไว้ปกป้องบ้านเมืองจากการสู้รบ แต่พอเริ่มเข้าสู่ยุคใหม่ การสู้รบนั้นไม่ได้มาแค่ทางน้ำ เพราะมันมาจากทางอากาศด้วย เพราะฉะนั้นกำแพงเมืองจากเดิมที่เอาไว้ปกป้อง มันเลยกลายมาเป็นการทำให้เมืองมันไม่ขยาย สุดท้ายแล้ว เมื่อเห็นว่ากำแพงเมืองไม่มีความจำเป็นแล้ว ก็เลยทำลาย ได้นำวัสดุจากกำแพงเมืองมาเป็นพื้นถนน